สมมุติว่าเธอเป็นหนอนที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ เธอจะมองเห็นต้นไม้คือมิตรของเธอ เพราะเธอกำลังจะไปกินใบของต้นไม้ แต่เธอจะมองเห็นนกเป็นศัตรู เพราะนกจะมาจับเธอกินเป็นอาหาร คราวนี้เธอลองเปลี่ยนสถานะของเธอเป็นต้นไม้ เธอจะมองเห็นหนอนตัวนั้นเป็นศัตรู เพราะหนอนจะมากินใบของเธอ และมองเห็นนกเป็นมิตร เพราะนกจะมาช่วยจับหนอนไปกิน ดังนั้น ตราบใดที่เธอยังมีจิตที่เป็นมุมมองของสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ ภายใต้วิถีของโลกใบนี้ จิตนั้นก็จะเห็นแต่มิติอันจำกัดตามบทบาทที่จิตนั้นสามารถมองเห็น ไม่อาจจะเห็นในมิติที่กว้างกว่านี้ได้ แต่ถ้าเธอเอาจิตของเธอย้ายออกมาเป็นผู้ที่อยู่นอกต้นไม้ หรืออยู่นอกโลก เธอจะเห็นทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอจะเห็นบทบาทของความเป็นหนอน ที่มันมีหน้าที่อันเหมาะสมของความเป็นหนอน เธอก็จะเห็นบทบาทของนก ตามความเหมาะสมของความเป็นนก เธอจะเห็นความเชื่อมโยง สัมพันธ์ และเกื้อกูลกันอย่างเหมาะสม เพื่อให้ทั้งระบบสามารถดำรงอยู่ได้